สวัสดีครับท่านผู้ชมผมช่างดิดครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีคลิปนะครับตัดผมให้ชมกันนะครับแต่วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับไปติดตามข่าวดังประเด็นร้อนกันนะครับในกรณีที่จังหวัดภูเก็ตนะครับมีคำสั่งนะครับผู้ใดที่จะเดินทางเข้าพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับต้องตรวจโควิดนะครับเพราะว่าถ้าไม่ตรวจก็เข้าพื้นที่ไม่ได้นะครับและที่สำคัญค่าใช้จ่ายในการตรวจนะครับประชาชนต้องออกเองนะครับจนมีผู้ไม่พอใจนะครับแล้วก็ได้ โวยวายเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็มีคนนะครับถ่ายคลิปออกมาจนเป็นที่สนใจของประชาชนเราไปติดตามชมกัน
คนภูเก็ตเองบ้านเขาอยู่ในนี้ เขาออกไปก็ต้องมาเสีย450 บาทเพื่อที่จะกลับบ้านมันหมายความว่าไงวะ คุณต้องเอาหน่วยงานของรัฐมาตรวจ แล้วก็บริการประชาชนแต่ไปจ้างบริษัทเอาซอร์สมาอย่างนี้เนี่ยแล้วมาเก็บเงินชาวบ้านไม่ถูก ผมไม่ใช่คนภูเก็ตแต่ผมมาทำธุระที่ภูเก็ตทุกเดือนเดือนที่แล้วก็มา เพื่อนผม swab ไปก็ไม่เสียตังค์แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าเฮ้ยต้องเสีย450 บาทบอกเออถ้า450 บาทเดี๋ยวเจอกัน ไม่ต้องขอบคุณผมเราประชาชนอะไรที่มันไม่ถูกอะไรที่มันไม่ถูกเราต้องพูด แต่ว่าผู้ปฏิบัติงานเราไม่ว่าเขา เราต้องไปด่าไอ้คนที่มันออกนโยบาย มันไม่ถูกมันไม่ใช่ว่าเพียงแค่ว่าคนข้างนอกจะเข้าภูเก็ตคนภูเก็ตเองบ้านเขาอยู่ในนี้ เขาออกไปก็ต้องมาเสีย450 บาทเพื่อที่จะกลับบ้านมันหมายความว่าไงวะ มันหมายความว่ายังไงตอบผมหน่อยดิผู้ว่า มันเฮงซวยมันใช้ไม่ได้แบบเนี้ย ผมประชาชนเสียภาษีด้วย คุณต้องเอาหน่วยงานของรัฐมาตรวจ แล้วก็บริการประชาชนคุณจะออกมาตรการอะไรก็ออกไป แต่ไปจ้างบริษัทเอาซอร์สมาอย่างนี้เนี่ยแล้วมาเก็บเงินชาวบ้านไม่ถูก ผมไม่ใช่คนภูเก็ตแต่ผมมาทำธุระที่ภูเก็ตทุกเดือนเดือนที่แล้วก็มา เพื่อนผม swab ไปก็ไม่เสียตังค์แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าเฮ้ยต้องเสีย450 บาทบอกเออถ้า450 บาทเดี๋ยวเจอกัน ไม่ต้องขอบคุณผมเราประชาชนอะไรที่มันไม่ถูกอะไรที่มันไม่ถูกเราต้องพูด แต่ว่าผู้ปฏิบัติงาน ไม่ว่าเขา เราต้องไปด่าไอ้คนที่มันออกนโยบาย มันนโยบายมันเฮงซวยแบบนี้มันใช้ไม่ได้
พี่สมัครใจจะตรวจไหมล่ะ
เก็บเงินเข้าไปเพื่ออะไร เก็บเงินเขาเราไม่ได้เก็บน้อยๆเก็บ450 บาท
ต้องเหตุก็หน่วยราชการที่หลวงที่
มันไม่ควรจะต้องจ่าย มันไม่ควรเลย
ผมเห็นด้วยครับ
ไม่ควรจะต้องจ่าย
รถไปในดีไซน์ไม่ได้นอนไม่ได้
ตรวจก็ตรวจไม่เป็นไรไม่ว่ากันแต่ว่าไม่ควรจะต้องจ่าย450 บาทคุณคิดว่า450 บาทมันเยอะหรือมันน้อยสำหรับคนที่เขาหาเช้ากินค่ำ
ใช่ แค่แรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลย แค่แรงขั้นต่ำยังไม่ได้
ไม่ควรจ่ายเดี๋ยวตรวจเสร็จแล้วไม่ต้องจ่าย
ผมจ่ายไปแล้วพี่ ค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลย
เขาตังก่อนตรวจทำอย่างนี้ไม่ถูก
เขาตังก่อนตรวจพี่
ถ้าเอาตังก่อนตรวจไม่ต้องตรวจ
มันไม่ให้ไปผมผลไม้เน่าหมด
ได้ผลไม้มันเน่าหมดรถสินค้าราคาเป็นล้านอยู่ในรถอ่ะบอกว่าไม่ตรวจไม่ต้องเข้าไม่ตรวจไม่ต้องเข้าสินค้าราคาเป็นล้านอะไรอยู่ในรถอ่ะ
ไอ้ห่ามันไม่ควร
ผมไปส่งของไปส่งลง
เราเป็นคนส่งของอ่ะ
จ้างบริษัทรัฐบาลต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องไปจ้างบริษัทมาตรวจ มันไม่ควรจะมาเอาเงินจากชาวบ้านไปจ่ายบริษัทมันหมายความว่ายังไง
หน้าด่านบอกว่าไม่ตรวจออกไปเลยไม่ตรวจออกไปเลยอ้าวไม่ตรวจออกไปเลย
มันใช้ไม่ได้แบบนี้ จะตรวจก็ตรวจไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ควรจะเก็บเงิน
ใช่
มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ไม่ใช่ว่ารัฐบาลไปจ้างบริษัทมาแล้วมารีดหารีดนาทาเล้งกับประชาชนอย่างนี้ได้ยังไง ไม่ถูก อะไรที่ต้องจ่ายก็เราก็ต้องจ่ายแต่อย่างเงี้ยมันไม่สมควรที่จะต้องจ่าย